สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ NBT News ในช่วงของข่าวภาคเที่ยงวันนี้วันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคม 2566 ค่ะ อยู่กับคุณวีรศักดิ์ขอบเขตดิฉันปัทมาพรหานชันชัยโซล่ามภาษามือนะคะ วันนี้พบกับอาจารย์ธีตารีเกี่ยวคุ้มภัยค่ะ
22 พฤษภาคม 2566 วันนี้ แต่ถ้าย้อนกลับไป 22 พฤษภาคม 2557 นะครับ ก็มีการรัฐประหารนะครับในเวลา 16:30 น.โดยประมาณมีการประกาศนะครับเรื่องของการยึดอำนาจจากรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรวันนี้
ค่ะ
วันที่เขาบอกว่าแสดงวันเหมือนกับมีนัยยะมีสัญญะนะครับในเรื่องของทางการเมืองก็เลยหลังการเลือกตั้งวันที่
ค่ะ
14 พฤษภาคมที่ผ่านมา พรรคอันดับหนึ่งที่ได้คะแนนเสียงสูงสุดคือก้าวไกลเขาก็เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
เขาก็เลยเลือกวันนี้เอาเป็นวันแถลง MOU ของพรรคที่จะมาร่วมรัฐบาลกัน 8 พรรคการเมืองด้วยกัน 313 เสียงครับ
313 เสียงยังถือว่าเป็น 313 เสียงเดิมมีทั้งหมดเนี่ย8พรรคการเมืองด้วยกัน
ครับ
หลังจากในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะมีกรณีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของพรรคชาติพัฒนากล้าใช่ไหมคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ย313
ใช่
เสียงนะคะ แล้วก็ล่าสุดก็มีการร่าง MOU คือก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าในร่างเนี่ยมันจะมีสักประมาณ 11 ข้อ 13 ข้อแต่ว่าล่าสุดที่ได้จากผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยบอกว่ามีทั้งหมดเนี่ยถึง
ครับ
23 ข้อด้วยกัน
23 ข้อจะเป็นแบ่งเป็น 2 วาระใหญ่ๆนะคุณผู้ชมครับวาระแรกคือวาระที่พรรคร่วมรัฐบาลต้องผลักดันร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกวาระหนึ่งคือวาระที่แต่ละพรรคการเมืองจะไปผลักดันเพื่อให้ร่างนั้นประสบความสำเร็จคือแล้วแต่ที่ตัวเองหาเสียงเอาไว้นั่นเองครับ
ใช่ค่ะ คือก่อนหน้านี้ที่มีร่างออกมาก็มีข่าวอยู่เหมือนกันว่าในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคประชาชาติก็อาจจะไม่เห็นด้วยในบางกรณีอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องของสุราเรื่องของการสมรสเท่าเทียมแต่มันก็มีอยู่ในร่างด้วยนะคะแต่ว่าจะมีรายละเอียดที่เขียนออกมาเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
ครับ คือจริงๆแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของพรรคก้าวไกลเองนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
ค่ะ
เลขาธิการพรรคซึ่งเป็นคนตัวหลักเลยในเรื่องของการดำเนิน MOU ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เขาก็เดินสายไปตามพรรคต่างๆนะครับที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลไปดูซิว่าเนี่ยคือ MOU ที่ก้าวไกลเสนอมาแบบนี้
ค่ะ
แต่ละพรรคคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมอยากจะตัดประเด็นตรงไหนเป็นห่วงอะไรตรงไหนบอกเขาก็รวบรวมมาสุดท้ายอย่างที่บอกไปได้มา2วาระใหญ่ๆจาก 11 13 ตอนนี้มาถึง 23 ข้อด้วยกัน
ใช่ค่ะอย่างเกี่ยวกับเรื่องของสมรสเท่าเทียมเนี่ยนะคะก็บอกว่า
ครับ
เพื่อรับประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศ โดยจะไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้งกับหลักการของศาสนา
อ่ะ
ที่ตนเองนับถือนั่นเอง อันนี้ก็เป็นกรณีประเด็นของคุณวันมูฮัมหมัดนะคะ รวมถึงมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคุณผู้ชมคะเกี่ยวกับเรื่องของกัญชานั่นเอง
ครับ
ในวาระนี้เนี่ยนะคะก็บอกว่าจะนำกัญชาเนี่ยกลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดให้โทษ แล้วก็จะมีเรื่องของกฎหมายควบคุม แล้วก็รองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชาท่ามกลางที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมันก็มีประเด็นอยู่เหมือนกัน เพราะว่า
ยังไง
มีร้านที่ขายกัญชาเนี่ยไปเปิดขายใกล้ๆกับโรงเรียนนั่นเองก็คือแถวๆถนนคอนแวนต์นั่นแหละ
อ๋อ ครับ ฮะ
มันก็เลยเป็นประเด็นว่าเอ๊ะแบบนี้แล้วเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนแล้วเนี่ยทำไมไม่มีการควบคุมมันชิดเกินไปหรือเปล่า อย่างเช่น สถานบันเทิงต่างๆเนี่ยเขายังมีกฎหมายในการควบคุมว่าสถานบันเทิงต้องห่างจากสถานศึกษาเท่าไหร่หรือว่าห่างจากวัดเท่าไหร่
อืม
แต่ทำไมกัญชาถึงไม่มีการควบคุมตรงนี้
กับก็เป็นประเด็นที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เปิดออกมาเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูในร่างของ
ใช่ค่ะ
MOU ต่างๆแต่พอมี MOU เดี๋ยววันนี้ 4 โมงครึ่งจะมีการแถลงสดมาจากคอนราดโรงแรมคอนราดหลายคนบอกว่าเอ๊ะเกาะกันขนาดนี้
ค่ะ
จับมือกันขนาดนี้เซ็น MOU ขนาดนี้แล้วรัฐบาลเกิดขึ้นได้จริงไหมก็ยังมีคำถามนะ
คือเวลาจับมือเนี่ยมันต้องจับมือขนาดแน่นๆมากๆหรือจะ
ฮะ แน่นขนาดไหนเชอรี่
เอาแน่นให้มันสุดลึกสุดหัวใจ หรือว่าจะจับกันแบบหลวมๆเพราะว่าตอนนี้มันก็มีกระแสข่าวมาเหมือนกัน บอกว่ามีการเปิดดีลลับแถวๆฮ่องกง
ที่ไหนนะ อุ้ยไม่ไกลไม่ไกลเลย
ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เป็นการดีลลับจากขั้วรัฐบาลเดิมเสียด้วยสิ
<laughs> ฮะ แต่ก็มีเพื่อไทยด้วยนะ
ค่ะก็ใช่ฮะ
เพื่อไทยกับในส่วนของขั้วรัฐบาลเดิมมีใครไปบ้างนะมีคุณอนุทิน
ค่ะ ค่ะ
มีคุณศักดิ์สยามจากภูมิใจไทย
สยาม ค่ะ
มีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนจากประชาธิปัตย์ด้วยไหม
ใช่ค่ะแล้วเขาว่ากันว่ามีในส่วนของแกนนำ
ฮะ ว่าดังๆหรือว่าเบา
เอาว่าดังๆก็ได้ ตอนนี้มันเป็นข่าวกระจายไปทั่วแล้วหลายคนก็กำลังจับตามองเป็นวิเคราะห์กันอยู่ว่าก็มีในส่วนของแกนนำพรรคพลังประชารัฐและข่าวมันก็ดังอยู่อีกนะ
ๆอ่ะ อืม
คือคอการเมืองเนี่ยเขาก็แตกประเด็นออกมาในกรณีถ้าเกิดว่าก้าวไกลไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้อันนี้คือพรรคที่มาอันดับหนึ่งพรรคอันดับสองอย่างเพื่อไทยก็จะมีโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลข่าวเนี่ยมันดังกระฉ่อนเลยนะคุณผู้ชมนะพี่ป๋องเขาบอกว่าไม่แน่นะพลเอกประวิตรนะอาจจะลาออกก็ได้ทีนี้เนี่ยพอลาออกไปแล้วกรณีนี้มันเคยเกิดขึ้นไง
ครับ ครับ อืม ฮะ
พอลาออกไปแล้วเนี่ยสมาชิกทุกคนเนี่ยในส่วนของพลังประชารัฐที่ตอนนี้เป็นว่าที่สสเพราะว่ากกต.ยังไม่ประกาศเนี่ยประมาณ40คนด้วยกัน
อืม
ก็จะย้ายพรรคย้ายขั้วไปอยู่ทางฝั่งพรรคเพื่อไทยทีนี้เพื่อไทยก็จะมีคะแนนนำขึ้นมาก้าวไกลแหละ
โอ้ ครับ
อันนี้มันเป็นข่าวที่ดังออกมาณขณะนี้นะคะ
เอ๊ะถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าเขาจะทิ้งก้าวไกลให้เป็นฝ่ายค้านเหรอ
ก็นี่ไง นะแต่ว่าคุณทักษิณเขาออกมาปฏิเสธแล้วผมไม่ได้ไป
อะ
ฮ่องกง
เขาบอกว่าไม่ได้ไปฮ่องกงยังอยู่ดูไบอยู่เลย
เออ ใช่ค่ะ
แค่บอกว่าในทวีตบอกมี plan ที่จะบิน แต่ไม่ได้บอกว่าจะบินไปไหน
เออ ใช
นะครั่บหลายคนเอ๊ะบินนี่บินฮ่องกงหรือเปล่า
ค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะ เพราะว่าอย่างไรก็ตาม ถ้าเอาเป็นหน้าฉากที่มีการยอมรับอย่างเป็นทางการ แล้วก็ย้ำอยู่เสมอจากตัวแทนของเพื่อไทยคือ ไม่มีดิวลับใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เราให้ก้าวไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
อืม
แต่มันก็ต้องมีข้อแม้ต่อมานะ แต่ถ้าก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งได้
โอ้โฮ
เพื่อไทยจัดตั้งแล้วยังจะยึดขั้วเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาทั้งวิเคราะห์วันนี้มีอาจารย์มาคุยด้วยนะครับอาจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวจากม.บุรพา
ใช่ค่ะ
มาดูซิว่าขั้นตอนจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆ ก่อนจะไปถึงขั้นตอนนั้น วันนี้แหละนะครับ 4:30 เราจะได้เห็นประเด็นสำคัญ MOU ของรัฐบาลผสมที่นำโดยก้าวไกล อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับ ประกอบไปด้วย 2 ส่วน 2 วาระที่เขาแบ่งออกมาอย่างชัดเจน อันแรกเป็นวาระร่วมครับ วาระร่วมคืออะไร วาระร่วมของทุกพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งจะระบุใน MOU ครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเป็นวาระเฉพาะ วาระเฉพาะนี้คือวาระของแต่ละพรรคการเมือง อันนี้จะไม่ถูกระบุใน MOU นะครับ ซึ่งพรรคก้าวไกลก็บอกนะครับว่า MOU ที่จัดทำขึ้นถือเป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่ทางการเมืองครับเอาไปดูกันครับสำหรับวาระที่อยู่ใน MOU ที่แบ่งออกเป็น 2 วาระ ร่าง MOU เนี่ยนะครับในการจัดตั้งรัฐบาลทุกพรรคเห็นร่วมกันนะครับว่าภารกิจของรัฐบาลที่ทุกพรรคจะร่วมผลักดันประกอบไปด้วย 23 หัวข้อด้วยกันคุณผู้ชมครับ หัวข้อแรกก็คือฟื้นฟูประชาธิปไตย รวมถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชนให้เร็วที่สุด โดยมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนครับ เพื่อสร้างความสมานฉันท์ในสังคมทุกพรรคก็จะร่วมกันผลักดันการอำนวยความยุติธรรมในคดีที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกทางการเมืองผ่านกลไกของรัฐสภาครับ อีกประเด็นก็คือเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียม อันนี้ที่เชอรี่คุยไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
ก็ตอนแรกๆเนี่ยยังคงมีความเป็นห่วงจากพรรคประชาชาติโดยอาจารย์วันนอร์นะครับ
อืม
เพราะว่าพรรคประชาชาติเนี่ยถือว่าเป็นพรรคที่ตอบสนองเรื่องคนในท้องถิ่น
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องมุสลิมนะครับนับถือศาสนาอิสลาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดย MOU ของกฎหมายสมรสเท่าเทียมก็เพื่อรับประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศ โดยจะไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้งกับหลักการของศาสนาที่ตนเองนับถือ อันนี้คือข้อความที่ระบุเพิ่มเติมมาจากใน MOU ร่างแรกที่ออกมานั่นเอง
ใช่ค่ะ เพราะว่าก่อนที่จะออกมาเขาก็จะให้ในส่วนของบรรดาพรรคการเมืองต่างๆ ที่เข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยไปจัดดูรายละเอียด
ครับ
แล้วก็อยากจะมีความเห็นเพิ่มเติมอะไรเข้ามา ก็จะส่งในร่างของ MOU นะคะ นอกจากนี้ค่ะผลักดันการปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพ แล้วก็กระบวนการยุติธรรม เปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจ แล้วก็ร่วมกันผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยให้คำนึงถึงหลักการด้านสิทธิมนุษยชน การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม การผลักดันการกระจายอำนาจทั้งในแง่ภารกิจแล้วก็งบประมาณ เพื่อให้ท้องถิ่นตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสม มีประสิทธิภาพปราศจากการทุจริต การแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันโดยการสร้างระบบแล้วก็วัฒนธรรม รัฐโปร่งใส เปิดเผยข้อมูลรัฐในทุกหน่วยงาน ร่วมฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยยึดหลักเพิ่มรายได้ประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างระบบเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเป็นธรรมค่ะ
นอกจากนี้ก็จะมีการยกเครื่องกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินและการดำรงชีวิตของประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดลดหรือพักใช้ชั่วคราวซึ่งใบอนุญาตที่ไม่จำเป็นนะครับและก็เป็นอุปสรรคเพื่อปรับปรุงใหม่ยกเลิกการผูกขาดและส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าที่เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรมเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปฏิรูปที่ดินทั้งระบบครับด้วยการผลักดันกฎหมายปฏิรูปที่ดินกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมปรับปรุงโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าการคำนวณราคาและกำลังการผลิตที่เหมาะสมเพื่อลดค่าครองชีพประชาชนและสร้างความมั่นคงทางพลังงานจะทำงบประมาณแบบใหม่โดยเน้นใช้วิธีการจัดงบประมาณฐานศูนย์ซึ่งงบประมาณฐานศูนย์นี่อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร
ค่ะ
จากเสรีรวมไทยนะครับออกบอกว่ามันคงต้องใช้เวลานะมันเป็นการปรับระบบของการวางงบประมาณซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเร็วสุดเนี่ยถ้าจะใช้ได้ก็ประมาณ
อืม ค่ะ
68 หรือ 69 เพราะมันต้องปรับระบบในส่วนของเป็นใช้ระบบฐานศูนย์แต่ต้องรอดูวิธีการในการทำ งบประมาณของเขาต่อไปว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ
ค่ะ อีก 3-4 ปีด้วยกันนะคะ ถ้าตามที่อาจารย์สมชัยบอกนะคะ
ใช่ ฮะนอกจากนี้ก็ยังมีการสร้างระบบสวัสดิการดูแลประชาชนตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงวัยโดยคำนึงถึงความเหมาะสมและภาระทางการคลังระยะยาวนะครับนี่คือประเด็นต่อมาเนี่ยคือที่เราคุยเมื่อสักครู่เรื่องของยาเสพติดแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเร่งด่วนนำกัญชากลับไปอยู่บัญชีของยาเสพติดให้โทษครับโดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชา
คือณปัจจุบันจะเป็นในส่วนของกฎกระทรวง
ครับ
สาธารณสุขที่ใช้ในการควบคุม แต่อันนี้ก็จะเพิ่มเติมเรื่องของกฎหมายในการควบคุมนั่นเองนะคะ มีการส่งเสริมเกษตรปศุสัตว์ปลอดภัย คุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกร ลดต้นทุนการผลิตส่งเสริมการตลาด ส่งเสริมการเข้าถึงเทคโนโลยีรวมถึงแหล่งน้ำค่ะ แก้ไขกฎหมายประมง ขจัดอุปสรรค เยียวยาฟื้นฟู แล้วก็พัฒนาอาชีพประมงให้มีความยั่งยืน ยกระดับสิทธิ์ของแรงงานทุกอาชีพให้มีสภาพการจ้างงานที่เป็นธรรม แล้วก็ได้รับค่าแรงที่เป็นธรรม สอดคล้องกับค่าครองชีพและการเติบโตทางเศรษฐกิจ ปฏิรูประบบการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะ ลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต สร้างความร่วมมือและกลไกภายในและระหว่างประเทศเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของฝุ่นพิษ รวมถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้สุทธิเป็นศูนย์โดยเร็วที่สุด แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือดำเนินการนโยบายต่างประเทศ โดยการฟื้นฟูบทบาทผู้นำของไทยในอาเซียน แล้วก็รักษาสมดุลการเมืองระหว่างประเทศไทยกับประเทศมหาอำนาจ ซึ่งเมื่อเช้านี้เนี่ยถ้าไปดูทวิตเตอร์ของคุณพิธาเนี่ยนะคะ
ครับ
คือณขณะนี้อาจจะบอกว่าเป็นว่าที่ก็ได้นะคะ ก็ทวิตเตอร์เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงเจตจำนงในการช่วยเหลือชาวเมียนมาที่ได้รับผลกระทบจากในส่วนของพายุก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
ครับ ขณะที่เมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยกับ Twitter ของพรรคก้าวไกลได้อัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับ MOU หัวข้อประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรภายใต้รัฐบาลก้าวไกล แล้วก็มีเครื่องหมาย question mark แล้วก็ตามด้วยคำว่า MOU คืออะไรตามด้วยเครื่องหมายคำถามอีกเนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลยืนยันมาโดยตลอดตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งนะครับว่าการจัดตั้งและร่วมรัฐบาลระหว่างพรรคการเมืองควรต้องเอาวาระหรือนโยบายเป็นตัวตั้งไม่ใช่กระทรวงหรือตำแหน่งเป็นตัวตั้งซึ่งตอนนี้เรื่องของโผครม.ก้าวไกลเนี่ย
ค่ะ
ที่บอกว่าโอ้แบ่งกันเรียบร้อยก้าวไกล17เก้าอี้เพื่อไทย15เก้าอี้อะไรประมาณนี้
ค่ะอ๋อ
ดังเหมือนกันนะ
ประธานสภากันอีกต่างหากค่ะก็จะมีการแย่งกันอยู่นะคะทั้งในส่วนของเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลแต่ว่าก้าวไกลก็ออกมาบอกแล้วยืนยันบอกว่าประธานสภาเนี่ยต้องเป็นของพรรคเขานะ
<laughs> ฮะ ครับ แล้วจะเอาใครอ่ะ
นี่แหละ
นั่นสิฮะมันก็เลยมีคำถามตามมาถ้าก้าวไกลจะเอาประธานสภาแล้วจะเป็นใครเนี่ยนะอ่ะตอนนี้เขายืนยันนะว่าเขาเอาเรื่องของนโยบายเอาเรื่องวาระการทำงาน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มากกว่าเรื่องของตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในฐานะพรรคการเมืองที่รับความไว้วางใจเป็นอันดับหนึ่งได้เดินหน้าเพื่อเป้าหมายการจัดตั้งรัฐบาลกับ8พรรคการเมืองรวม313เสียงที่เชื่อว่ามีอุดมการณ์และมุมมองต่ออนาคตประเทศไทยที่อยากเห็นที่สอดคล้องกันในภาพรวมในเมื่อรัฐบาลของก้าวไกลเป็นรัฐบาลผสมที่ประกอบด้วยหลายพรรคการเมืองจำเป็นต้องเคารพความเห็นที่แตกต่างเชิงนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลอื่นโดยคำนึงถึงความไว้วางใจที่พรรคการเมืองเหล่านี้ได้รับจากประชาชนผ่านคูหาเลือกตั้งเช่นกันครับดังนั้นเพื่อให้ประชาชนได้รับความชัดเจนว่ารัฐบาลผสมที่นำโดยพรรคก้าวไกลนั้นจะผลักดันวาระอะไรบ้างเขาบอกแบบนี้นะในทวิตเตอร์ก้าวไกลคือแบ่งออกวาระเนี่ยออกเป็น2ส่วนด้วยกันครับ
ค่ะ ค่ะไปดูส่วนแรกกันก่อนค่ะวาระร่วมของทุกพรรคร่วมรัฐบาลอันนี้จะระบุอยู่ใน MOU นะคะจะเป็นวาระแล้วก็นโยบายที่ทุกพรรคเนี่ยเห็นตรงกันพร้อมที่จะผลักดันร่วมกันผ่านกลไกการบริหารและก็นิติบัญญัติและพร้อมที่จะรับผิดชอบร่วมกันนอกจากวาระร่วมแล้วก็จะมีวาระเฉพาะของแต่ละพรรคการเมืองตรงนี้แหละค่ะจะไม่ถูกระบุใน MOU เป็นวาระและก็นโยบายที่แต่ละพรรคขับเคลื่อนเองเพิ่มเติมแต่ต้องไม่ขัดแย้งกับนโยบายใน MOU ผ่าน2กลไกหลักๆด้วยกันก็คือการผลักดันผ่านกลไกบริหารของกระทรวงที่พรรคมีตัวแทนเป็นรัฐมนตรีเขายกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นหากพรรคก้าวไกลบริหารกระทรวงศึกษาธิการนโยบายการศึกษานอกเหนือจากใน MOU ที่อยู่ในขอบเขตอำนาจของรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการการผลักดันผ่านกลไกนิติบัญญัติของระบบรัฐสภา โดยผู้แทนราษฎรของทุกพรรคอย่างเช่น กฎหมาย 45 ฉบับที่พรรคพร้อมเสนอสู่สภาทันทีที่สภาเปิด ไม่ว่าจะปรากฏอยู่ใน MOU หรือไม่ก็ตามค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วยืนยันบอกว่าจะพยายามเต็มที่ในการผลักดัน 300 นโยบายของพรรคก้าวไกลที่สื่อสารกับประชาชนก่อนเลือกตั้งให้สำเร็จ โดยการพยายามบรรจุนโยบายเข้าไปในวาระร่วมหรือ MOU ภายใน MOU เนี่ยนะคะให้ได้เยอะที่สุด ในขณะที่นโยบายอะไรที่ไม่ถูกบรรจุใน MOU ก็จะมีการผลักดันผ่านกระทรวงที่พรรคก้าวไกลบริหาร แล้วก็ผ่านจำนวนผู้แทนราษฎร 152 คนที่มีอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรด้วยค่ะ
ครับและวันนี้ที่โรงแรมคอนราด กรุงเทพถนนวิทยุเวลา 16:30 น.ครับพรรคก้าวไกลก็นำทีมแถลง MOU ประกอบด้วยพรรคเพื่อไทยประชาชาติไทยสร้างไทยเสรีรวมไทยเป็นธรรมพลังสังคมใหม่และเพื่อไทยรวมพลังโดยแต่ละพรรคการเมืองครับจะจัดส่งให้กับพรรคก้าวไกลเพื่อรวบรวมจัดทำเป็นข้อตกลงในการขับเคลื่อนงานของรัฐบาลมีความหลากหลายทับซ้อนและคาบเกี่ยวกันอยู่หลายเรื่องโดยเฉพาะประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ยังไม่ชี้ชัดว่าจะแก้ไขอย่างไรเช่นมาตรา 112 หรือประเด็นการกระจายอำนาจที่พรรคก้าวไกลต้องการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศแต่ว่าเพื่อไทยเสนอให้นำร่องเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดบางจังหวัดก่อนเช่นเดียวกับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสุราเสรีและการสมรสเท่าเทียมที่นายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติไม่เห็นด้วยโดยหัวหน้าพรรคประชาชาติอ้างอิงว่าประเด็นนี้จะกระทบกับหลักของศาสนาจึงอยากให้ทบทวนให้รอบคอบก่อนแสดงความมั่นใจว่าพรรคการเมือง 8 พรรค 313 เสียงจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แบบไร้ปัญหาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยก็เคยแสดงความเห็นต่อ MOU ที่ได้รับมานะครับว่าข้อตกลงระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลต้องไม่ลงลึกในรายละเอียดแต่ควรทำเป็นภาพกว้างๆเพราะเหมือนว่าพรรคก้าวไกลกำลังผูกมัดพรรคร่วมนะครับเพื่อให้เห็นด้วยกับประเด็นของพรรคก้าวไกลแต่ว่าบางเรื่องนั้นตนเห็นด้วยนะหากจะแก้ไขหรือทำเรื่องอะไรก็ไปดำเนินการในขั้นตอนของรัฐสภาครับ
ค่ะแต่สุดท้ายมันก็ออกมาเป็นร่าง MOU แล้วนะคะทั้งหมดใน
ใช่ครับ
23 ข้อด้วยกัน